เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผม เอ็ม ซี ซ่าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Resident Evil สอง Remake กันอีกเช่นเคยนะครับผมว้าว ก็หลังจาก part ที่แล้วที่เราหนีจากไอ้พวกซอมบี้บ้านั้นมาได้นะครับผมก็ได้ความช่วยเหลือจาก มาวินบานาดนะครับผม ก็รู้ไหมท่านผู้ชม ผมเปิดเจออะไรในกล่อง รู้ไหมอะไรท่านผู้ชมมานี่ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้โห อ๋อ นี่ไงที่มันบอกว่ามันเคลียร์จบแล้วไง มันได้ทุกอย่างแล้ว <laughs> คือผมอยากใช้ว่ะ แต่ผม ผมจะไม่ใช้ว่ะ ผม ผมสัญญากับท่านผู้ชมเลย ผมเอ้ยเอ้ย อย่ากวนสิ ผมจะไม่ใช้เว้ย ผมสัญญา <laughs> โอ้ มันเคลียร์หมดแล้วเว้ย แล้วแม่งเอามาให้เล่นไง เออ ก็ขอหน่อยเนาะเอ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มีกระสุนด้วย นี่แน่ ตายยังเนี่ย ตายแล้วเนาะ เออ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ไม่เห็นจริงๆเหรอเนี่ยฮะเดี๋ยวพี่จะไปไหนฮะจะไปไหน เอายังไงวะ เข้าคอไหมล่ะ ตาย นี่แน่ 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 ขาขาดไปดี ขาขาดไปดี ปาด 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 โอเค ตายแล้วแหละ โอเคปะ เราเช็คให้หมดไหมไอ้ตัวนี้ตายอย่างวะ <laughs> เดี๋ยวผมระแวงว่ะ นี่แน่ นั่นไง ดีนะที่เดินผ่านมาก่อน อย่า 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 ขาขาดไหม ขาขาดไหม จะขาดไหม จะขาด อุ้ยหูดีนะขาขาดพอดี เอามาเด้ เอาเด้ เอาอยู่ด้านหลังทำไงดีเอ่ย ทำไงดีเอ่ย เอือ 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 โอเคปะ ดูแลผมโรคจิตเนาะ <laughs> โอเคไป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 เปิดประตู อุ้ยห้องส้วมอีกแล้วอ่ะอู้ อือหือ รหัสอีกแล้วอ่ะ อืม หุยหุย ว้ายไม่ตกใจอะครับ โทษที <laughs> โอ้ย อันนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มีหุย กระสุนปืนระเบิดนี่ว่า โอเค อันนี้มีอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราค่อยเก็บเนาะ เรายังไม่มีปืนเลยอ่ะ เออ ให้รีบทำไมวะ อันนี้อะไรเนี่ย ติดต่อปะ นี่ติดต่อจริงด้วย อือหืออันนี้เริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอเค นี่ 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 เดี๋ยวก่อน โอเค นี่ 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 โอ้ โอ้ยลืมแล้วเนี่ย โอ้โห ลืมเฉย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมผมได้ละ แล้วนี่ เดี๋ยวไม่ใช่ แล้วก็นี่ นี่ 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 เดี๋ยว อะไรเนี่ย อันนี้เอาเริ่มนี่ก่อนได้ นี่ เดี๋ยวนึงขอจำแป๊บ แล้วก็กด โอเค นี่ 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 เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิวะ ติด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 ได้เลย อะไรเนี่ยปุ่มเหรอเฮ้ยปุ่มปุ่มปุ่มอืม ปุ่มมันไปใส่ห้องไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเนี้ยเราไปข้างบนก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเอ้ยเสียงอะไรวะโอเคไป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  อันนี้ภารกิจของเราวันนี้คือเราต้องหาไอ้สามเหรียญนั้นออกให้ได้นะครับผม ก็จะทำให้ดีที่สุดเนาะอืม โอ้ตกใจหมดไอ้อยู่เงาบ้านี่โอ้โห โอ้วิ่งมาเจอกุญแจเฉยอะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมเป็นคนขวัญขวัญอ่อนตอนไหนวะเนี่ยโอ้โห
What was that?
โบบเซดอะไรน่ะ ลิกเกอร์ค่ะลิกเกอร์แคร์รู้จักไหมคะ อืมมันมาห้องนี้ปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเงาเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยโอ้ตกใจหมด โอ้โหตายเนี่ย จะบีบคอกูไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยตกใจหมดโอเคตัวนี้มีกระสุนก็เก็บมาดิครับสวยสามสิบห้านัดละซีโฟอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตะเป๋าตะเป๋าสวยครับ โอ้ มีพระแม่คงคาอยู่ในนี้แต่ต้องหา ซี โฟ ว่ะโอเคงั้นเราไปหา ซี โฟ กันก่อนแล้วกันวิ่งเลยก็ได้เนาะนี่จะบีบคอกูไหมเนี่ยเออเออไม่โดนไม่โดนโอเค โอ้ my god ห้องสมุดว่ะ
Claire,
แคร
it's Marvin.
นี่มาวินนะ
How fast can you get back here?
สามารถกลับมาที่นี่ได้ไหมทำไมมีอะไรหรอ
Why, what's up?
I've got something to show you.
มีอะไรอยากบางอย่างอยากให้
It's important.
All right,
ดูน่ะ
I'm on my way.
โอเค เดี๋ยวไปนะโอเคครับ โอ้โหแล้วใครกินอะไรอยู่ฝั่งขวาวะเนี่ยได้ยินนะเว้ย โอ้โห อร่อยไหมล่ะ แหมนอนกันชิลเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวอีป้าอีป้าไงอีป้าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นประตูฝั่งซ้ายว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูประตูแป๊บ มีอะไรเอ่ย อุ้ยเจอหมาแล้วหมาขี้กรอบๆอ่ะรหัสอะไรเอ่ย ปลากุ้งแจกันว่ะโอเคปะ ปลา เจ ลาจาลียาฮนตีโอ้โห โอเคครับขอบคุณครับที่ใช้บริการอันนี้เลยแมปว่ะ สวยครับ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรนะนี่ไง gunpowder ว่ะโอเคปะ โอเคไปไปไปอุ้ยป้าสวัสดีครับ Son of a bitch นี่แน่นี่แน่นอนครับนอนนอนนอนขาขาดขาขาดได้แล้วขาขาดได้แล้วขาขาดได้แล้วเออเฮ้ยสมุดอะไรวะเนี่ยคัมภีร์ไบเบิล เดี๋ยวใครกินอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะโอเคไป ว่าไงครับแน่จริงก็ไล่มาดิไอ้อ้วนเอ้ยไอ้อ้วนเอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ตายไหมจะตายไหมฮะจะตายไหม นี่แน่นี่แน่ ไม่ตายทีวะโอ้โห อืดเกินโอเครีโหลดแบบนะ อืมหืมอุ้ยเอามีดหัก อย่าอย่า นอนนอน นอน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 เออใครกินอะไรอยู่วะ อืม อร่อยไหม
Seriously?
อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหมนี่แน่ เอ้า มันตายอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อะไรเนี่ยโอ้โหคันโยกฮัลโหลอะไรเนี่ยต้องดันได้ปะเนี่ยเอาดันได้เว้ยดันสองอันได้ปะ เอ้ยดันได้เว้ย โอเคครับหืม โอ้ยเดี๋ยวไม่ขึ้นไม่ขึ้นค่ะไม่ขึ้นลงลงลง ในนี้ไม่อะไรป่ะเฮ้ยโอ้โห <laughs> ไม่มาไม่รู้แล้วเนี่ยเดี๋ยวทำไมตายอย่างเงี้ย นี่แน่เฮ้ยไม่ตายนี่ว่ะ เดี๋ยว
Son of a bitch!
โอ้ยอ้ากัดคอหนูแล้ว ไม่มีมีดแล้วแบบ ใจคอชิบหายแล้วไม่เอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยอะไรวะ เอามีดดิวะโอเคมามึงมามึงแทงใครวะตะกี้มึงกัดคอใครฮะเดี๋ยวอยู่ใกล้เกินอืมโอ้ยหัวแตกสมหน้าเฮ้ย กัดคอมาได้โถ่เอ้ยโอเคปะเราไปหามาวินกันดีกว่า มาวินครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ ผมรับใช้ฟังทุกอย่างอะไรของผมวะโอ้โหโหลดยับเลย
There you are.
มาเหรอ
Come here.
ดูนี่สิ
What is it?
อะไรเนี่ย
Take a look.
ดูนี่สิเออตรงนี้ ดิ
Oh my god, he made it!
โอ้พระเจ้าเขานี่
You know him?
รู้จักเหรอ
Yeah,
ใช่เขาลีออน
it's Leon. Uh,
เออเคนเนดีอะไรนี่แหละอ๋อ
Kennedy, I think?
The rookie.
ไอเด็กใหม่
Thought he looked familiar.
ว่าแล้วทำไมหน้าคุ้น
You can make it to that courtyard.
ๆสามารถ ไปที่สวนได้นะ
Second floor, east side.
ขึ้นไปทางชั้นสองไปทางทิศตะวันออกโอ
Okay.
เค
Thanks, Marvin. I'm on it.
ขอบคุณค่ะมาวิน อ่า มาวินเจ็บเหมือนกันเลยว่ะมีผสมไพรไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนเนาะโอเคไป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  แป๊บนึงนะขอเก็บของแป๊บ คือเราต้องอันนี้เก็บเดี๋ยวค่อยมาเอาก็ได้อันนี้เออเอ้ยมีม้าว่ะม้านี่เก็บไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดก่อน โอเค อันนี้เก็บสมุนไพรด้วยเนาะไม่ต้องใช้หรอกเราเก่งอยู่แล้วอ่ะ ปะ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 ใส่แขนไม่ไหวแล้วนะโอเคงั้นเราใส่รูปม้าก่อนแล้วกัน ปั๊บปั๊บอืม อืมสวย ครับ
So Elliot was right.
โอเคครับผมเดี๋ยวเปิดนี่ก่อนนะ
Yeah, we're not out of here yet.
โอเค หมดยังยังไม่หมดอีกเหรอห้องไหนอีกเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเราไปฝั่งขวาได้ใช่ไหมเฮ้ยสิงโตนี่ว่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเนาะ เดี๋ยวเราโอ้เราต้องหาพระแม่คงคาใช่ป่ะ ท่านผู้ชมรู้ป่ะผมอัดสองคลิปในในวันสั้นอะ <laughs> ในในในวันเดียวอะเออเฮ้ยสมุนไพรสวยครับกินเลยได้ป่ะ อ่าอร่อยนี่ไงตรงนี้แน่นอน นี่แน่ เปิดประตูสวยครับหมดยังโอเคหมดแล้วหมดแล้ว ผมเป็นคนที่ห่วงช่องมาก ถ้าช่องช่องไม่เต็มถ้าช่องมันเต็มแล้วรู้สึกไม่ดีอะ อาร์ตรูมว่ะตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีแฮะ โอเค โอ้ my god อะไรครับเนี่ย ลูกปั้น เก็บเอ้ามีแขนด้วยเว้ย อะไรเนี่ย อ้าวใส่ได้ด้วยอะไรเนี่ยแป๊บนะหรือว่าโอ้ โอ้โหช่องหายไปเบอร์เลยขอบคุณครับ ได้อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  <laughs> รูปปั้นเป็นโคตรล้ำเลย ทาดา ขอบคุณครับอะไรเนี่ยกระทะพิเศษเซรามูนหรือเปล่า <laughs> โอ้ยอะไรเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบ้างโอ้ยอะไรเนี่ย weapon locking key card ว่ะ ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์พูดผิดพูดผิดโทษที <laughs> โอ้ต้องห้องไหนเนี่ยไอ้ล็อกเกอร์เนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปหาก็ได้มันอยู่แถวๆนี้แหละเชื่อผมเชื่อผมผมเรียนมาผมเรียนมา อืมเฮ้ยนั่นไงว่าแล้วได้ยินเสียงอะไรเสียงฮอนี่ว่ะ โอ้โหพังไหมเนี่ย ไปดูสิ คุณเป็นไรเปล่า ไม่ตอบด้วย <laughs> อะไรของผมวะ อะไรเนี่ยตาอ้าวคาซีนเฉย
Hey!
เฮ้ย
Claire?
แคร เดี๋ยวลีออน
Leon!
ลีออน
I'll be right there!
รอแป๊บนะ อ้าว เปิดสิ
Leon,
ลีออน
we really gotta stop meeting like this.
เราต้องหยุดเจอกันในสภาพนี้สักทีนะคุณเป็นไร
You all right?
ไหม
Police chopper just
ฮอมัน ตำรวจมาจากไหน
came out of nowhere.
Yeah,
ไม่รู้อ่ะ ใช่
I'm fine.
ฉันไม่เป็นไร
I take it you don't have the key.
ขอเดาว่าคุณไม่มีกุญแจมาใช่ไหมเนี่ย
No, I don't.
ไม่อ่ะ
It's good to see your face, though.
แต่ก็ดีใจที่ได้เจอนะเป็นไงบ้างอ่ะ
How are you holding up?
Hey, I'm hanging in there.
ยังไหวอยู่ นะ
Rough night, huh?
คืนคืนคืนหนักอ่ะ
Yeah. You find your brother?
ใช่เจอพี่ชายยัง
I did, actually. He's
ก็เจอนะแต่ อุ้ย
Just when you think it can't get any worse.
อะไรมันจะสวยขนาดนี้เนี่ย
Leon, you should get going.
ลีออน คุณต้องไปแล้วนะ เอาซอมบี้ลุกมาแล้ว
Don't worry about me. Just
ไม่ต้องห่วงผม นะ
get yourself to safety.
ดูแลตัวเองดีๆ โหหล่อได้ใจจริงๆ
No, Leon, seriously, they're getting through the fence.
เอาจริงๆนะ มันกำลังจะเข้ามาแล้วต้องรีบไปเลยไปเลยเออ
Please just go.
We're gonna make it.
เราต้องรอด
Both of us.
พวกเราทั้งคู่โอ้โห หล่อเกิน พ่อหนุ่มคนนี้จะหล่อไปไหนเนี่ย
Hey, Marvin,
เฮ้ยมา วิน
this is bad.
นี่มันแย่มากเลยนะ
We've got zombies everywhere.
มีซอมบี้อยู่ทุกที่เลยมาวิน
Marvin, are you there?
มาวินได้ยินไหมเนี่ย
Marvin?
มาวิน
I you gotta be kidding me.
โอ้พระเจ้ารอฉันเล่นแน่ๆเลยโอ้โหแล้วลีออนไปโคตรไวเลยอะ เอออันนี้มีนี่มีนี่ สวยว่ะ อะไรครับเนี่ย ได้แล้วว่ะ โอ้โห ก็มาดิครับอืมกลับ <laughs> คืนสู่เหย้าอีกแล้วอ่ะ ตรงนี้เป็นอะไรไหมตรงนั้นยังตายอยู่ เดี๋ยวเสียงอะไรวะเฮ้ยโอ้โห นึกว่าเดโมโกกอนไม่เสียงอะไรวะโอ้โทษทีครับผมลืมเปิด Fresh Works <laughs> เฮ้ย อะไรวะมีอะไรบ้างเฮ้ย flashbang flashbang สวยครับ ขอบคุณที่ใช้บริการ เดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้มันตายเองเนี่ยไม่ใช่ เฮ้ยในนี้เฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้โอ้ยสวยขอบคุณครับ มาดิก็มาดิครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะฟิวนี่ว่ะเฮ้ยฟิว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 เอาละเว้ยเอาละเว้ย ก็มาดิครับขอใส่กับมันหน่อยได้ไหมนี่แน่ อืม อืม ตอนเราต้องเคลียร์ไม่งั้นเราจะอยู่บ่ได้เด้อ บาล่าเอ๋ยเลยอย่าเอามือสกปรกมาแตะต้องฉัน ตายตายตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว นั่นไม่ซอมบี้โอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหมันพังประตูโอ้เต็มหลังเลยครับเฮ้ยกี่ตัวเนี่ยเดี๋ยวต้องพุ่งแล้วว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องพุ่งแล้วว่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตกใจตกใจเขาตกใจอ่ะตัวเองอย่าเข้ามาโอ้ เร็วดิเร็วดิเฮ้ยอย่า โอ้ย เอาไปตัวนี้มีมีดด้วยว่ะอ๋อขอบคุณครับเอามีดมาส่งใช่ไหมไปแล้วเว้ย มาวินมันมาแล้ว แล้วลากใส่มาวินด้วยนะ โอ้ย ถ้าเป็นคนอื่นนี่ด่าวายวอดแล้วนะโอเคเหลืออะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปห้องนั้นปะที่มันมีปุ่มอ่ะ มันอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไง ไม่ได้ไปว่ะ ใช่ปะ กูคุยกับใครวะเนี่ย <laughs> โอเคไปตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวทำไมต้องมาทางนี้ด้วยวะ โอ้มามาแล้วก็ต้องมาให้สุดดิวะเราต้องไปปลดล็อกอันนี้ใช่ไหมเรายังเหลืออีกอะจำได้จำได้มีห้อง เดี๋ยว ไม่สู้ได้ไหมอะ ไม่สู้นะไม่สู้นะโอเคไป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  ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้เรากระสุนไม่พอไอตัวนี้มันเดินช้าอยู่แหละ อยู่แหละเอ้ย นี่แน่เฮ้ยต้องวิ่งแล้วว่ะเยอะเกิน ไปแล้ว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  โอ้ยซอมบี้ดักอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้รอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยโอ้ซอมบี้เยอะเกินซอมบี้เยอะเกิน กดกดกดนี่ผมจำได้ผมจำได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่แน่ สวยครับไปแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะระเบิดระเบิดระเบิดโอ้โหเจอ ซี โฟ แล้วเว้ย เหลือแบตใช่ไหมตอนนี้อืม เฮ้ยเรามีแฟลชอีกกัน โอเค นี่ห้องอะไรโอ้หัวใจสีม่วงเอ้ยไม่ใช่ข้าวหลามข้าวหลามสีสีหัวใจอ๋ออะไรวะข้าวหลามสีหัวใจ โอ้โห ใครทำอะไรไปวะเนี่ยใช่ปะห้องนี้ใช่ปะที่มีปุ่มอ่ะเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงห้องนี้จริงด้วย อืมมีอะไรบ้างหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าแล้วก็ <gasps> ใช่ไหมมันต้องใช่แล้วแหละ Weapon Locker นี่ไง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ของหนู จี เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อ่ะไม่ใช่ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ละโอเคโอเคโอเคเลยนี่แหละครับที่เราใฝ่ฝันกันมานาน reload เลยแค่สวยครับ แล้วก็สองศูนย์แปด แล้วก็สองศูนย์อุ้ยสองศูนย์สามมีกระเป๋าเลยนะ โอเค มันต้องมีกี่ปุ่มอ่ะ มันต้องมีโอ้โห เดี๋ยวหนึ่งศูนย์หกแล้วหนึ่งศูนย์หกเราทำได้นี่หว่าหนึ่งศูนย์หกกันนะโอเคปะ ตีดีหนึ่งศูนย์หกอะไรไม่รู้ อะไรเอ่ยฟิล์มปะ ฟิล์ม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  โอเคได้แล้วเอ้าของเต็มอีกไอ้บ้าเอ้ยโอเคงั้นเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้ามาเนาะ ไป ไปกันเลยเราไปกดสวิตช์นั่นก่อนไหม เออสวิตช์นั่นอะเดี๋ยวอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมีกด spacebar ได้ด้วย เลดอะไรวะเนี่ย เอ้าได้อัญมณีมาเฉยเลยเว้ยแล้วเราไปเก็บแป๊บนะอัญมณีทำอะไรได้วะ เอ้างงอีกแล้วกู <laughs> โอเคเก็บก่อนแล้วกัน เดี๋ยว ซี โฟร์ นี้น่าจะได้ใช้เนาะโอเคงั้นเราไปเลย อืม แหมปริศนามันเยอะจริงๆเลยอุ้ยอย่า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 เล่นลิ้นสิตัวนี้ตายยังเนี่ยตายแล้วแหละขาขาดขนาดนี้ <laughs> โอเคไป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 อันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ไงที่เราเราต้องมาปิดนี่ก่อน สวยครับ นี่แน่จะพ่นใส่ฉันหรออืม โอเคไปเฮ้ยหวัดดีครับตายยัง ตายอะไรเนาะ ตายยังวะซ้ำก่อนอุ้ยโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเค นี่แน่ตายแล้วตายแล้ว เฮ้บ เฮ้บมีอะไรบ้าง gunpowder อีกแล้วอ่ะ เรายังไม่เก็บเนาะ เปลืองพื้นที่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอืม สวยครับ โอเค อุ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วเฮ้ยทันปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย Licker oh my god เจอ Licker เฉยเว้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย Licker มาแล้วเหรอเร็วจังเฮ้ย oh my god อันนี้อะไรเนี่ยนี่ใช่ไหม โอ้โหต้องหาอะไรใส่ใช่ไหมเนี่ย ล็อกเนี่ย ammo มันล็อกเนี่ยเนี่ยโอ้โหเสียดายอีกแล้วอ่ะ โอเค อ่าแล้วข้างนอกมี Licker กูจะทำยังไงเนี่ย อันนี้ห้องอะไรเอ่ยอ๋อห้องระเบิดห้องระเบิด เฮ้ย ท่านผู้ชม เก้า วี ว่ะไม่ใช่ วี แปด <laughs> คุณคุณไม่ วี แปด นี่คืออะไรเอ่ยของเกมไหนเอ่ยติ๊กตักติ๊กตัก ทาดาเอ้ย flashbang flashbang สวยครับ ตรงนี้มีอะไรเอ่ยตรงนี้มี first aid กับอะไรเนี่ยกระป๋องแป้ง ท่านผู้ชม ผมอยากฆ่า Licker ว่ะ ผมไม่ชอบเลยอะตัวเนี้ยอยู่ไหนละ ไปไหนวะเฮ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่เอาดิ ทำไมต้องหลอกหลอนกันด้วยเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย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 ยายายาย เฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ย ก็มาดิมาดิอยู่นี่อยู่นี่ตามมาดิแน่จริงก็ตามมาเฮ้ยมันรู้ดียังวะ เดี๋ยวมันรู้ดีจังอะมาดิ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  come on come on โอ้ ร้อนดิร้อนแรงอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรโอ้ ลิ้นมันยาวลิ้นมันยาวตัวนี้ลิ้นยาวเหรอฮะจะตายไหม ตายเอออย่างนี้สิค่อยพูดกันดีนะค่อยค่อยพูดกันง่ายหน่อย โอเคปะ งั้นเราไประเบิด งั้นเราไประเบิดข้างบนเลยปะหรือว่าได้ยังวะได้แล้วได้แล้วเราเราระเบิดข้างบนได้แล้วนะ ทำไมลิ้นผมรัวจังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ก็ไปได้ไม่ใช่หรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเวียนตกใจหมด เสียงโคตรดัง โอเคขึ้นบันไดขึ้นบันได อยากให้ขึ้นบันไดก็ไม่บอกตาเอง โอเคปะ ที่นี่ที่ไหนวะลืมแล้วว่ะอ๋อโอ้ยตัวนี้จะบีบคอ โอเคเราเจอพระแม่คงคาแล้วว่ะ โอเคไปไปไป ซีโฟสิบวิทันปะเนี่ยเอ้ยทัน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 วิ่ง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  ติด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 สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวมันนับถอยหลังไม่ใช่เหรอวะ อืม อุ้ย Licker อีกแล้วว่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยหายแล้วอะไรวะเนี่ยไม่รู้ละขอปลด save ก่อนแล้วกันพระแม่คงคามีหญิงธนูหญิงธนูนก หญิงธนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ธนู นก นกอยู่ไหนหญิงธนก อ้าว เอางูเหรอวะ <laughs> อะไรของผมวะเนี่ยตะกี้บอกนกเฉยเลย โอเคปะเดี๋ยวไม่มี Licker ไม่ใช่หรอได้ยินเสียงอะ ใช่ไหมเฮ้ยซอมบี้อีก โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยชิบหายว้าวอะไรเนี่ยอย่าพุ่งมาอย่างนี้ดิใจคอไม่ดีนะตายดิไอ้น้องดิ้นเข้าไปดิ้นเข้าไป ดิ้นทุกเอ้า เดี๋ยวตัวนี้ตายแล้วไม่ใช่หรอเดี๋ยวกระสุนจะหมดแล้วเนี่ย ไม่โดนเลยไปแล้วเอ้าทางนี้ปิดอีก โอ้ย ชิบหายแล้วกระสุนหมดชิบหายแล้วไง อ๋อแล้วไงผมไม่อยากเสียกระสุนเนี้ย ไม่เอาได้ไหมอะจุกก่อนได้ไหมจุกจุกจุกมานี่มานี่มานี่ ทำอะไรไม่ได้เลยอะไม่มีกระสุนอะหรือว่าเราจะใช้ step ของหมดแล้ววะ นี่เลยนี่เลยนี่อย่า มันจะไปได้ได้ยังไงวะเนี่ยอย่าได้ไหมเนี่ยทำไมมันรู้ดียังอะเดี๋ยวตรงนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีก็อันนี้ว่ะผสมได้ปะ โอ้นี่กระสุนนี่มาเฉยกระสุนอะไรวะเนี่ยไม่รู้ละยิงกันเลยช่างแม่งเหอะ อืมฉันไม่อยากอ้อมอ่ะนะ สวยครับเอามีฉันขึ้นมา ดอกเอ้ยโอ้ยร้อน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 โอเค โอ้ อืม อืม เออ โอเคสวย ปะ อืมสาหัสเลยอ่ะเดี๋ยวลงบันไดด้วยเนาะ โอ้โหแล้วเราผสมอันนั้นกระป๋องแป้งกับ gunpowder นี่เราได้เออ ได้ไอ้กระสุนอันเนี้ยกระสุนกดใช่ปะ อ่านไม่ค่อยได้ท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้เสียงผมเผาแผ่วก็ขออภัยด้วยนะครับผมคือผมอัดสองคลิปติดไงเออคือผมอยากเล่นต่อไงเออ <laughs> ถ้ามุกหมดก็ขออภัยด้วยนะครับผม สิงใบนก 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 สิง ใบ นก โอเค ได้เลยเว้ยท่านผู้ชม โลกจากสถานีตำรวจได้แล้ว มาวินปะ ไป hospital กัน สถานีเอ้า มาวินเป็นไรอะ มาวิน เป็นไรเนี่ย
Okay.
โอเค
I gotta hurry.
ต้องรีบแล้ว โอเค ได้แล้วครับ มาวิน ได้แล้วค่ะ หนูได้แล้ว อ่า ว้าโอเค มาวิน ปะเราไป โรงพยาบาลกันเถอะ อ่า โอเคปะ เดี๋ยวทำไมกดไม่ได้วะ โอเค ได้ละ มันมืดนะน่ะในนั้นน่ะ
Looks like it leads underground.
จะนำไปใต้ดินได้
Good.
นะ
We can get out of this hellhole.
ดีเลย เราจะได้ออกไปจากที่นี่
Hey, Marvin!
เฮ้ย มาวิน
What? I
ฉัน
think I found a way out.
ฉันเจอทางออกแล้ว
Marvin, come on.
มาวิน ปะ
Let's get you out of here.
ไปกันเถอะ อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Are you okay?
เป็นไรไหม อ๋อ เจ็บ
No.
ไม่
Just go.
เธอไปเถอะ
Save yourself.
เอาตัวเองให้รอดก่อน
Come on, it's bad.
ไปเถอะ
We gotta get you to hospital now.
Please, Claire.
ขอร้องแคร์
We both know how this is going to end.
คุณก็รู้ว่ามันจะจบยังไง
Get out of the city.
ออกจากเมืองซะ
I can't just leave you here.
ฉันทิ้งคุณไม่ได้นะ แคร์ ได้โปรด
Please, go.
ไปซะ
Do this for me.
ถือว่าทำเพื่อผมนะ โอ้ มาวินไม่ไปกับเราว่ะ
Okay.
โอเค
Hey, Marvin.
เฮ้ยมาวิน
Thank you.
ขอบคุณนะ โอ้โห โอ้โห จบเลยครับ มาวินถ้ามาวินไปกับเรา มาวินก็จะกลายเป็นซอมบี้ไง เออ เพราะว่ามาโดนถ้าโดนไอ้ตัวนั้นเหมือนจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมปืนเปิดเอง อะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ขอบคุณครับ โอเค เราถึงห้อง save แล้ว งั้นพักแค่นี้ก่อนเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาถ่ายอีกนะ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงใจให้ผมในการเล่น Resident Evil สอง ต่อไปนะครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วบ๊ายบาย ขอ save เสียงก่อนนะ อุ้ย ไม่มีปืน